สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านสวัสดีพี่น้อง FC พอพารวยครับ วันนี้กลับมาพบกันนะครับวันเสาร์ที่ 27 มกราคมเนาะ2567 นะครับ วันเสาร์ที่ 27 แนวทางซีนอยจะเป็นยังไงนั้นไปสรุปก็ขอสรุปแนวทางวันศุกร์ก่อนเนาะนะครับ วันศุกร์นั้นนะครับแหม สลับรอบหมดเลยเนาะมาชุดเจาะล้วนๆนะครับมาตัวเจาะหมดเลยนะเจาะ 2921 นี่มาหมดเลยนะครับ นะ9212 มาหมดเลยนะครับ28 นี่ก็แหมมาไหนฮะเนี่ย 28 ก็มาอยู่ VIP หมดเลยนะครับโอ้โหนะครับมาชุดเจาะล้วนๆเลยนะครับแต่ไม่ตรงรอบเนาะ อ้าวยังไงก็กราบขออภัยครับแนวทางก็มีเข้ามีหลุดเนาะแต่ว่าชุดเจาะก็ยังไปได้นะครับ เราสู่เจาะอยู่แล้วนะครับเนาะก็แสดงความยินดีคนที่ปังเนาะนะครับ2 ทุ่มครับเด่น1มานะครับตำลาวเด่น1มาแม่ให้ 1122 มาออก22 612 มาเลยครับ622วัดแสนโอ้ยเจ็บจี๊ดครับพี่น้อง นะสังเกตได้ว่าผมจะเน้น1 1กับ6นะครับผมจะเน้น1เน้น6เนาะ3ตัวก็กำชับไปแล้วนะครับนะว่าระวังให้ดีตัดเล่นไปและกลับเนาะใครตัดก็ปังไป16มีคนปังเยอะเลย16เนาะยินดีด้วยเด้อนะครับสายรูด1มาเน้นๆเนาะอ้าว ก็เป็นกำลังใจทุกท่านครับ มีตรงมีรูดก็ถือว่ามาแล้วกันนะครับเพราะว่า เนี่ย1616หมดเลยนะครับแหมแต่ผมไปนี่เจ็บจี๊ดเลยนะครับแอดมองนี่แล้วเจ็บจี๊ดเลย <laughs> มี FC ทาง พอพรแฟนเพจบอกว่าเติมช่องว่างไป แตก3ด้วยเติมยังไงครับ เขาบอกว่าเขาเติม662นะครับแล้วก็622นะครับ มีคนบอกว่าเกือบแตก4ไปเติมเอาบอกว่าเติมอะไรครับเขาไปเติมเป็น0 0622นะครับแต่มันออก1622ว้าโตนอนอันเนี้ยถ้าเติมนี่ก็ปังเลยนะถ้าเติม1 1622นี่ปังเลยเนาะแต่ว่า FC ท่านบอกว่าไป ดันไปเอา0622มาสั่นมาโอ้ดีใจด้วยครับแตก3ตัวด้วยเนาะ ไปกันต่อครับวันเสาร์ มาไปกันต่อครับวันเสาร์27ใครจะเฮงจะปังเนาะเศรษฐีคนใหม่จะเป็นใครมารุ้นมาเชียร์ไปด้วยกัน นะครับ อย่าลืมนะครับสลับรอบตรงรอบก็ตรงรอบไปก่อนเนาะค่อยสลับรอบส่วนชุดเจาะนั้นจะสลับยังไงก็อยู่ที่พี่น้องใช้ดุลพินิจนะครับ ขอให้เฮงให้ปังนะครับ เฉพาะกิจ50ครับพิเศษ86ปกติ91 VIP 26นะ วันเสาร์มันจะชอบย้อนหลังครับ วัน2วันเนาะต้องไปดูสถิติย้อนหลังนะฮานอยจะชอบเป็นอย่างนั้นนะครับเอาสถิติย้อนหลัง2วัน3วันมาออกในวันเสาร์ทุกๆเสาร์เลยนะครับตามสถิติที่แอดทำไว้นะครับเนาะลองฝากไว้นะครับ 8296 ครับเด่นวันเสาร์วันนี้ครับ8296 อย่าลืมนะครับถ้าเป็นแนวทางหุ้นหวยหุ้นต่างๆนานาวันศุกร์นั้นเด่น9รัวๆนะครับให้เด่น9รัวๆเนาะแต่ถ้าวันเสาร์จะมี4กับ7นะครับเนาะจะมี4กับ6ขออภัยครับจะมี4กับ6เนาะ ส่วนใหญ่นะครับแต่ก็ไม่มีอะไรแน่นอนสำหรับฮานอย บอกว่าให้ย้อนดูนะครับย้อนดู 2-3 วันแล้วกันเนาะแนวทางฮานอยสำหรับวันเสาร์เนาะ นอกตารางเจาะให้เน้นให้หมดแล้วครับ2288ครับ มีแนวโน้มจะเฮด้วยซ้ำไปวันนี้นะครับสำหรับสายเบิ้ลเนาะอ้าวให้3ตัวไว้เป็นแนวทางชอบช่องนะชอบ รอบไหนไปรอบนั้นเนาะขอให้ปังครับ4นอยสำหรับวันเสาร์นี้เย็นย่ำมาร่ำรวยกันต่อครับขอบคุณพี่น้องที่ติดตามขอบคุณพี่น้องที่กดไลค์กดแชร์ขอบคุณพี่น้องที่แนะนำต่อเนาะหวังว่าจะเป็นกำลังใจพอพารวยยาวๆไปพี่น้อง โชคดีโชคหมานถูกเลขสวัสดีครับ